มาแล้วครับขุมพลัง 5 สูบ มิก้า 7E หอนให้ฟังหน่อยครับ
กำเวทมึงกับติดลมส่งนี่ครับรถ ลำบากแต่ได้เนี่ยเอาขึ้นนี่ ติดแต่ผ้าใบกับติด ขึ้นยากแต่ได้นี่
เรียบร้อย
ได้ช็อตเด็ดด้วย
<laughs>
ได้ช็อตเด็ดอยากถ่ายถ้ำกับว่าไว้นี่หันคางไงนี่
เอาแล้ว
อยากถ่ายไม่บอก
<laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมนะทุกคน เอาโชว์พลังหน่อย <laughs> ตั้งกล้องถ่ายพอดีทุกคน เอาแต่เรือลงปลาหมดเลย <laughs> แรงที่สุดในทีมงาน ขอช็อตเด็ดว่างั้นครับ เอาจัดไปจัดไป เล่นท่ายากแล้วครับผม
เอ้ยมองล่างมองดึงกับบ่มี
<laughs> เป็นได้เนาะ เอาเรื่อง แล้วก็มาจมท่านี้ซะด้วยสิครับ โอเคดูกันในคลิปยาวครับผม